กัณวีร์ สืบแสงนะคะบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมพูดถึงเรื่องคดีตากใบ ซึ่งมีจำเลย7คนถูกกล่าวหาฆ่าผู้อื่นร่วมกันฆ่าผู้อื่นและกักขังหน่วงเหนี่ยว85คนอีก8คนถูกกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่นรวม78คนซึ่งเหลือเวลา4วันคดีจะหมดอายุความ25ตุลาคม กัณวีร์นี่ปลุกเร้าทุกวันกัณวีร์บอกว่าฟังทั้งโพว่าจะตามจับได้หรือไม่มันเหมือนกับฟังนักพยากรณ์ว่ายังไงก็จับไม่ได้เพราะว่าไปต่างประเทศกันหมดแล้วขณะที่นักกฎหมายนักวิชาการภาคประชาสังคมภาคประชาชนและนักการเมืองคาดการณ์หมดว่าหมดสิทธิ์นำจำเลยมาเพราะเบอร์ใหญ่ๆมายืนจะมายืนเนี่ยตามกระบวนการไม่มีทาง คณาจารย์ทางกฎหมายก็ได้ชี้ช่องบอกชัดว่ามีโอกาสทำได้คือแก้ไขมาตรา 172 เรื่องอายุความซึ่งจะเพื่อรักษาประโยชน์ความปลอดภัยของบ้านเมืองซึ่งต้องพิจารณาว่าปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าเกณฑ์หรือไม่คืออันนี้ก็เป็นคนพูดจาเรื่อยเจื้อย ไปเรื่อย
อ่า
คือเอา25ตุลาก่อนเถอะหลัง25ตุลาแล้วค่อยไปฉะอังกับพรรคเพื่อไทยเถอะ คือจะไปพูดถึงเรื่องนู่นไปแก้ไขปัญหาเรื่องอายุความ กัณวีร์กลับมาก่อน คือกัณวีร์เนี่ยตื้นลึกหนาบางอย่างไรเป็นใครเราก็ไม่รู้ เอาว่าเรารู้แหละแต่เราไม่อยากจะพูด
อืม
สืบแสงเขายังไม่อยากใช้นามสกุลสืบแสงเลยสืบแสงต้นขั้วนะ กัณวีร์กลับมาก่อนถอยหลังกลับมาก่อนในความเป็นจริงคือมีคนทำผิดในคดีตากใบไหมใช่ ซึ่งอันนั้นเรายอมรับเลยว่าใช่ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมใช่ เป็นเจ้าหน้าที่การเมืองใช่ไหมใช่ เวลาผ่านมาแล้ว20ปีแล้วพวกเขาไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลยใช่ไหมใช่ พวกคุณต้องดิ้นรนกันเองใช่ไหมใช่ แต่ฉันถามว่าในตลอดระยะเวลากัณวีร์อยู่ในขั้นตอนไหนของที่พี่น้องประชาชนเขาลุกขึ้นฟ้องเองใช้กฎหมายฟ้องเองกัณวีร์ถอยหลังแล้วกลับมาบอกเราก่อนว่าคุณอยู่ขั้นตอนไหน
อืม
ในที่เขาฟ้องเองเนี่ยฟ้องเองจะเป็นหมายจับออกมาเนี่ยกัณวีร์อยู่ขั้นตอนไหน หรือไม่ได้อยู่เลยสักขั้นตอน เราจะละเลงขนมเบื้องด้วยปากไม่ได้นะกัณวีร์ ปัญหานี้มันเป็นปัญหาใหญ่มันเป็นปัญหาทางด้านความมั่นคงชีวิต และจิตใจ มั่นคงของประเทศชีวิตของผู้คนจิตใจของคนที่ยังมีลมหายใจในปัจจุบัน อย่าล้อเล่นกับเรื่องมั่นคงของประเทศชีวิตของผู้คนและจิตใจของคนที่ยังอยู่ อย่าล้อเล่นและอย่าเพียงแค่เหยียบศพพวกเขาเพื่อที่คุณจะมีแสง อยู่ในขั้นตอนไหนบอกพี่ก่อน เขาบอกว่า กัณวีร์บอกว่า อะไรจะเกิดขึ้น อยากจะกระซิบผ่านไปถึงนายกเผื่อจะได้ยินและกล้าทำ กัณวีร์พูดถึงการกล้าตัดสินใจที่เฉียบขาดของนายกรัฐมนตรีเอาผู้ต้องหากลับมา คือพูดไปก็สองไผ่เบี้ยกัณวีร์
อืม
พี่จะบอกกัณวีร์นะว่าการที่ผู้ จริงๆกัณวีร์ก็รู้เองแหละเอาออกมาคือการแถลงข่าวของนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่เอาแต่ประชดประชันแดกดัน แซะเนี่ยไม่มีประโยชน์น้อง น้องต้องพูดออกมาเลยหนึ่ง นายกรัฐมนตรีคุณปล่อยให้สมาชิกพรรคของคุณลาออกไปได้ยังไงโดยที่คุณไม่ส่งพรรคของคุณไม่ส่งเขาขึ้นศาล จิ้มไปเลยที่พรรคเพื่อไทยเลย เมื่อพรรคเพื่อไทยไม่ส่งสมาชิกพรรคคนอื่นไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคคนอื่นหนีไปตำรวจต้องไปตามจับมา แต่สมาชิกพรรคคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาค 4เนี่ยหายไป คุณต้องจิ้มไปเลยจิ้มไปที่พรรคเพื่อไทยเลยว่าพรรคเพื่อไทยแต่ก่อนร่อนชลายก่อนที่จะมันหมดอายุความทำไมจึงไม่ส่งพลเอกพิสารขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรม อย่าลืมนะพรรคการเมืองนะหนึ่งในกระบวนการของพรรคการเมืองคือต้องผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรม แล้วเคารพกฎเกณฑ์ของกฎหมาย พรรคการเมืองไม่ผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมไม่เคารพกฎหมายกัณวีร์ล่อมันเลย
อืม
ไอ้นี่ไม่ฉลาดอ่ะ
คือไป
เหมือนแบบเหมือนพี่กระเทยที่เต้นเพลง go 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 แกคิดอย่างนั้นเพียงแค่นั้นเอาสนุกอย่างนั้นไม่ได้เอาจริงเอาจังกับบ้านเมืองไหนกัณวีร์อย่าเอาแต่ใจอย่าเอาบ้านเมืองนั้นยืนเหยียบแล้วเอาแต่ใจ
อ่า คือมาพูดแล้วได้อะไรเหลืออีกวันครึ่งก็คือกัณวีจะบอกว่าประชุมครม.วันพรุ่งนี้นะนายกใช้ความกล้าหาญออกพรกยืดอายุความ
มึงก็รู้ว่าเขาเนี่ยไปอยู่ผู้อยู่
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเออมันเป็นไปไม่ได้
อย่าพูดเรื่องอะไรที่เป็นไปไม่ได้คุณจะต้องพูดเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่พรรคเพื่อไทยจะทำและพรรคผมตั้งคำถามว่าพรรคเพื่อไทยอยู่เบื้องหลังการหนีไปของพลเอกพิสารไหมคุณจะได้ลุกขึ้นมายืนแล้วฉะกับภูมิธรรมไง
เออ เปรี้ยงแบบนี้ไปเลยนะคือถ้าจะเด่นต้องเด่นแบบนี้อย่าไปเด่นคือไอเนี้ยไปเอาคำจากวงเสวนาพวกนักวิชาการเขาก็ว่าไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละเออ
กระจอกอ่ะกัณวีร์กระจอกอ่ะ
ไม่กล้าชนอ่ะ
กระจอก พูดเลยกระจอก อันนี้ทีหลังอย่ามาพูดอะไรแบบนี้อีกนะพวกเราอ่ะทำข่าวภาคใต้ข่าวชายแดนกันมาตั้งแต่เรายังหนุ่มสาวกันอยู่เนี่ย เราอ่ะเจอแหมตั้งแต่บรรจงน้าแส
อืม
ออกเรือหาปลาเนี่ยหนุ่มๆมานะจนเดี๋ยวนี้บรรจงน้าแสต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะตรวจคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เบาหวาน
เออนะ <laughs>